สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คู่มือสร้างกำลังใจของครูธรรม วงษ์แสงทอง ท่านเป็นครูนะครับ แต่ว่ามีพื้นฐานทั้งทางพุทธศาสตร์ แล้วก็จิตวิทยาเอามาใช้พัฒนาจิตใจได้น่าสนใจมาก
ค่ะ เล่มนี้ที่พิเศษคือ เขาไม่ได้มองแยกส่วนนะคะ แต่ผสมหลักจิตวิทยาตะวันตก กับแก่นธรรมของพุทธเราเข้าด้วยกันเลย
ๆ ใช่ครับ เพื่อให้ได้แนวทางสร้างกำลังใจที่มันจับต้องได้จริงทำได้จริง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญที่แบบว่า เฮ้ย มันเอาไปใช้ได้จริง มาคุยให้ฟังกันค่ะ
ครับผม คือผู้เขียนเขาเน้นเลยว่ากำลังใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่อ่านอ่านคิดคิดแล้วจะได้มา
ค่ะ ต้องฝึก เหมือนว่ายน้ำเลย อ่านตำราอย่างเดียวว่ายไม่เป็น ต้องลงน้ำจริง
ต้องลงมือทำใช่ครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า สติปัญญา แล้วก็เวลาที่เหมาะสม
ค่ะ เป็นเครื่องมือ
โอเค งั้นเรามาดูแกนหลักๆ กันหน่อยครับ หนังสือบอกว่ากำลังใจมาจากข้างใน ต้องสร้าง ต้องดูแล มีสองมุมมองหลักๆ เลยคือ จิตวิทยากับพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันเชื่อมกันยังไงให้เกิดเป็นพลังแบบใหม่ขึ้นมาได้ครับ
ในมุมจิตวิทยานะคะ หนังสือจะพูดถึงเรื่องทัศนคติหรือ mindset เยอะมาก
ครับ mindset
โดยเฉพาะ growth mindset ค่ะ ที่มองว่าความผิดพลาด ความล้มเหลวเนี่ย
อืม
ไม่ใช่จุดจบนะ แต่เป็นบทเรียน
อ่าฮะ ต่างจาก fixed mindset ที่เชื่อว่าเก่งมายังไงก็อยู่แค่นั้น พอพลาดแล้วท้อเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือ การยอมรับแล้วก็เมตตาต่อตนเอง self compassion นะคะ
เนี่ย การเมตตาตัวเองนี่น่าสนใจนะครับ หลายที่เราแบบชอบซ้ำเติมตัวเอง
จริงค่ะ
พอเชื่อมกับพุทธศาสนาล่ะครับ มันยิ่งชัดขึ้นไหม
ชัดขึ้นมากเลยค่ะ เพราะพุทธเราสอนเรื่องธรรมชาติของความไม่แน่นอนอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็สอนให้ปล่อยวางไม่ยึดติด โดยเฉพาะกับผลลัพธ์ที่เราคุมไม่ได้ทั้งหมด
อ๋อ พอเข้าใจตรงนี้การเมตตาตัวเองมันก็เลยง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ เพราะเรารู้ว่าพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งหรือเราล้มเหลวถาวร มันทำให้เราเหมือนลื่นไหลไปกับปัญหาได้ดีขึ้น
ไม่ต้องไปแข็งต้านมันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแกร่งตลอดเวลา
การเอาสองมุมนี้มาเจอกันทำให้เครื่องมืออย่างสติหรือ mindfulness นี่มีมิติที่ลึกขึ้นด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะ คือในทางจิตวิทยาสติคือการรู้ทันความคิดอารมณ์ ความรู้สึกณปัจจุบัน
รู้ตัวอยู่
ใช่ค่ะ แต่พอมาในมุมพุทธสติคือรากฐานเลยของการอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ไม่ปรุงแต่งไปกับอดีต อนาคตเห็นตามจริง
ครับ
หนังสือเขาชี้ว่าสติที่ฝึกบ่อยๆ นี่แหละ คือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจ แล้วก็จัดการสภาวะข้างในตัวเองได้ ทั้งการรับรู้ awareness และการไม่ยึดติด non attachment
นอกจากแนวคิดแล้วเนี่ย วิธีปฏิบัติก็มีเยอะเลยนะครับ อย่างการตั้งเป้าหมายแบบ SMART
ใช่ค่ะ specific measurable
achievable
achievable relevant time bound
ชัดเจน วัดผลได้ทำได้จริง เกี่ยวข้องมีเวลากำหนด
ค่ะ การตั้งเป้าแบบนี้โดยเฉพาะส่วนที่เป็น achievable หรือทำได้จริงเนี่ย มันสำคัญมากในทางจิตวิทยา
ยังไงครับ
คือมันเป็นการออกแบบให้เราได้เจอความสำเร็จเล็ก ๆ หรือ small wins บ่อยๆ นะคะ
อ๋อ สำเร็จทีละนิดนิด
ใช่ค่ะ พอสำเร็จเล็ก ๆ สมองจะหลั่งโดปามีน มันสร้างแรงจูงใจความรู้สึกดีให้เราอยากไปต่อ
เข้าใจเลยครับ แล้วการแบ่งเป้าใหญ่เป็นส่วนย่อยๆ หรือ chunking ล่ะครับ อันนี้ช่วยเรื่องกำลังใจยังไง
Chunking นี่ช่วยลดความรู้สึกแบบท่วมท้น overwhelmed ค่ะ
เหมือนเป้ามันใหญ่ไปมองแล้วท้อ
ใช่ พอซอยย่อยปุ๊บ เห็นขั้นตอนชัดเจนขึ้น เออ อันนี้พอไหว อันนั้นทำได้
จัดการง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วแต่ละขั้นที่ทำสำเร็จมันก็คือ small win อีกแบบหนึ่ง สะสมแต้มความมั่นใจไปเรื่อยๆ
ทำให้ไม่หมดแรงไปซะก่อน
ถูกต้องค่ะ
กลับมาที่เรื่องการยอมรับและเมตตาต่อตนเองอีกนิดนึงครับ อันนี้ดูเหมือนจะพูดง่าย แต่เวลาเจอเรื่องแย่ๆจริง ๆ มันทำยากเหมือนกันนะ
อืม จริงค่ะ ยากจริง
หนังสือมีมุมมองเรื่องนี้ไหมครับว่า จะฝึกใจดียังไงในวันที่มันรู้สึกไม่ไหวแล้วจริง
หนังสือบอกว่ามันคือการฝึกฝนค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องทำได้เลย
ๆ ครับ
ค่อยๆฝึกค่ะ เริ่มจากรู้ทันเสียงวิจารณ์ในใจตัวเองก่อนเลย เสียงที่คอยบอกว่าทำไมทำแค่นี้ทำไมพลาดอีกแล้ว
เสียงตำหนิ
ใช่ค่ะ แล้วค่อยๆ ลองแทนที่ด้วยการพูดกับตัวเองเหมือนที่เราจะพูดกับเพื่อนสนิทเวลาเขาเจอปัญหา
อ๋อ เข้าใจ เห็นใจ ให้กำลังใจ
ค่ะ แล้วก็ยอมรับว่าความเจ็บปวด ความผิดพลาด มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน ไม่ใช่ความบกพร่องส่วนตัวเราคนเดียว
มันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางใจหรือ resilience ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ resilience นี่ไม่ใช่แค่กลับมาที่เดิมนะ แต่คือการเติบโตจากประสบการณ์นั้นได้ด้วย
สรุปแล้วคู่มือสร้างกำลังใจเล่มนี้ ก็คือเสนอวิธีสร้างความเข้มแข็งจากข้างใน ที่ไม่ได้แยกส่วนกันเลยระหว่างความคิดกับการฝึกจิต
ค่ะ ผสานกันอย่างเป็นระบบเลย
จิตวิทยาพุทธศาสนามาด้วยกัน
แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการลงมือปฏิบัติจริง
อ่า ใช่เลย เหมือนที่ผู้เขียนเปรียบเทียบเรื่องว่ายน้ำ
ๆ ค่ะ อ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องกระโดดลงน้ำ ฝึกจริง ปรับใช้จริงในชีวิตประจำวัน ถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สร้างกำลังใจที่มันยั่งยืนจากข้างในได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม มีประเด็นทิ้งท้ายที่หนังสือน่าจะชวนให้คิดต่อนะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องการปล่อยวางจากผลลัพธ์
อืเรื่องนี้ลึกซึ้งนะคะ
ครับ ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเราสามารถเปลี่ยนโฟกัสจากเดิมที่อาจจะ กังวลยึดติดอยู่กับผลลัพธ์สุดท้ายเป็นหลัก
ค่ะ ว่าต้องสำเร็จต้องได้เท่านั้นเท่านี้
ใช่ครับ เปลี่ยนมาเป็นการให้คุณค่า ให้ความสำคัญกับกระบวนการมากขึ้น การเรียนรู้ การพยายาม การเติบโตในแต่ละก้าว
โฟกัสที่การเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทาง
ครับผม ถ้าเราทำแบบนั้นได้ ทัศนคติที่เรามีต่อความท้าทาย หรือแม้แต่ความล้มเหลว มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วมันจะส่งผลต่อแรงขับเคลื่อนข้างในของเรายังไงบ้าง อันนี้น่าเก็บไปใคร่ครวญต่อจริง ๆ ครับ